ประเภทความยาวเฉพาะเรือไฟอยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงแปด เอ่อ สี่สิบถึงหกสิบ เมตรนะคะ เพราะว่าเรือไฟจากอำเภอบ้านแพงนั้นมีความยาว สี่สิบแปด เมตร เป็นเรือขนาดเล็กนะคะจำนวนดวงไฟที่ใช้
ค่ะ
แปดพัน ดวงค่ะ รูปลักษณ์ของเรือไฟนะคะ
ขนมเทียนแก้วนะคะอยู่ที่บ้านเนินทะเมงนะคะหมู่ที่ห้าตำบลบ้านแพง หมูยอก็มีนะคะหมูยอบ้านแพงวิทยาหมู่ที่สี่ตำบลบ้านแพงนะคะคือมีสินค้าโอท็อปหลายชนิดที่ สามารถไปเที่ยวแล้วก็เลือกซื้อเลือกหามาเป็นของฝากของที่ระลึกได้นะคะ
ค่ะสำหรับผู้อำนวยการสร้างเรือไฟอำเภอบ้านแพงนะคะ ท่านนายอำเภอบ้านแพงค่ะ นายวรวิทย์ จิตพนิชผู้ออกแบบจัดสร้าง ศิลปินเรือไฟนะคะ นายรังสฤษดิ์บุญทรัพย์กำนันตำบลไผ่ล้อมค่ะ ไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดนครพนมของเรา
ค่ะอำเภอบ้านแพงนี่ถือว่าเป็นอำเภอที่ไกลสุดนะคะจาก
จังหวัดนครพนม
ตัวจังหวัดนครพนมเรานะคะแต่ว่าการสัญจรไปมาทุกวันนี้ก็สะดวก
ค่ะ เรือไฟโชว์สองลำ มีเรือไฟจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม แล้วก็มีเรือไฟวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็จะมีเรือไฟกันทั้งหมด สิบห้า ลำด้วยกัน
ลำ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าส่งเข้าประกวด สิบสอง ลำด้วยกัน
ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ
จากอำเภอต่างๆค่ะ
ค่ะ
อดใจรอกันสักนิดนึงนะคะสำหรับเรือไฟจากอำเภอปลาปาก คุณผู้ชมที่ติดตามรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถที่จะแชร์ยังกดไลค์กดแชร์กันได้อยู่นะคะ ส่งไปบอกเพื่อนว่าเนี่ยนะคะมา
ค่ะ
รับชมประเพณีอันยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดนครพนม ซึ่งเรียกว่าการสร้างเรือไฟเนี่ยแต่ละขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ
ค่ะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลายท่านก็ที่ได้มาเที่ยวงานน่าจะมีโอกาสได้เดินชมซุ้มเรือไฟนะคะ ที่ได้ไปเห็น
ค่ะ
วิถีชีวิตของ ศิลปินเรือไฟนะคะที่มากินมานอนกันอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้รังสรรค์ความสวยงามแบบนี้ออกมาให้เราเห็นในค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ด
ค่ะเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาท้อง ถิ่นของ